ำหวานเขาก็ออกมาพูดประมาณว่าอยากจะจบไม่อยากจะพูดจะไม่อยากสืบสานอะไรต่อละรู้สึกยังไงบ้างคะอ่ะ
ออกงานพร้อมกัน
ก็เอาเป็นว่าไม่มีความคิดเห็นเรื่องนี้แล้วกันนะคะ
เขาบอกเขาขอโทษแล้วพี่หนิงเขาขอโทษยังไงผ่านอะไรคะพี่
อืมเรื่องขอโทษอันนี้ไม่เห็นนะคะเออไม่เห็นไม่นั่นก็เอาเป็นว่าหนิงไม่มีความคิดเห็นอะไรแล้วกันอืม
เหมือนคำค่อนข้างจะสงบปากสงบคำมากขึ้นเหมือนไม่อยากจะพูดอะไร
ก็ อันนี้มันก็เขาอะเนาะเอาเป็นว่าตัวหนิงเองวันนี้หนิงไม่มีความคิดเห็นอะไรก็คือกับเรื่องนี้อืม
อืม
ขอโทษส่วนตัวไม่มีค่ะไม่มีไม่มีค่ะเออ
ค่ะ เหมือนเมื่อกี้ ทางก็มีถามว่าเออมีการขอโทษอะไรยังเขาก็บอกว่าก็ขอโทษตรงนี้เลยละกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็โอเคค่ะคือจริงๆหนิงก็ไม่ได้ติดใจอะไรถ้าสมมติว่าจบจริงๆก็จบจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นๆก็หนิงก็ยืนยันอย่างนี้แหละไม่มีความเห็นอะไร
อืม อโหสิกรรมอีกสักรอบไหมพี่สุดท้ายแล้ว
เออไม่เป็นไรแล้วค่ะ <chuckles> พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเออ
โดยส่วนตัวยังมีใครมาวุ่นวายในไอจีเราทำอะไรแบบนี้อีกไหมคะที่มาวุ่นวายมาใส่ไฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยังมีอยู่อะค่ะก็ยังมีอยู่แต่ก็ ก็ตัวหนิงเองสมมติถ้ามันมีอะไรเข้ามา ในฐานะเราเป็นคนเจ้าของ account หนิงก็จะลบทิ้งไปเพราะว่าพอหนิงไม่ลบปุ๊บเนี่ยแฟนคลับหนิงเองหรือคนที่เขารักหนิงเนี่ยเขาก็จะไปเขียนแล้วก็เดี๋ยวก็ตีกันไปก็ตีกันมาแล้วบางทีเรารู้สึกว่า
อืม
IG มันเป็นที่ที่แบบเรา happy ที่จะโพสต์รูปคุยกับคนที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันมีเรื่องราวอะไรแบบนี้มันแล้วคนมาทะเลาะกันแล้วเราต้องอ่านอะเรารู้สึกว่าเราไม่ happy อะ
ได้สืบไหมคะว่าคนที่ก่อกวนนี่เป็นใครเป็นใครทำปลอมขึ้นมาหรือยังไง
อืม
อืมไม่อะค่ะเออก็ปล่อยไปเพราะจริงๆแล้วโลก
อ้าว
social network มันก็จับมือใครดมลำบากอะค่ะ